สวัสดีครับ สวัสดีนะครับสมาชิกชมรมคนรักเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับผมแล้วก็สวัสดีนะครับสำหรับสมาชิกทางช่อง YouTube ลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวนะครับ วันนี้ก็เจอกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการรีวิวสินค้ามือสองนะครับจากทางร้านคมออดิโอนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมอุดหนุนสินค้าจากทางร้านนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมกดติดตามกันเข้ามาด้วยนะครับ วันนี้เป็นสินค้าของประจำวันที่ 24 พฤศจิกายน พศ 2564 นะครับ วันนี้เป็นเรื่องราวของ Power Amp มือ 2 สภาพสวยนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าสภาพ 99% นะครับ ตั้งแต่ซื้อมายังไม่เคยออกงานนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น Power Amp ขนาด 1U น้ำหนักเบานะครับผมจากบริษัท TDK นะครับผมรุ่น DX18 นะครับ ซึ่งตัวนี้ นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็น Power Amp ยอดนิยมนะครับผมอีกหนึ่งตัวนะครับจากบริษัท TDK นะครับ ตัวนี้เป็นระบบ switching นะครับ switching ซึ่งน้ำหนักเบากินกระแสไฟน้อยนะครับให้กำลังวัตต์ที่สูงนะครับน้ำหนักก็ประมาณน่าจะ10กว่าโลได้นะครับตัวนี้นะครับขนาดแค่ 1U นะครับเป็น class D นะครับผมส่วนเรื่องของกำลังขับกำลังวัตต์นะครับ ก็ถือว่าให้มาไม่น้อยนะครับผมกำลังวัตต์ 8 โอห์มนะครับของรุ่นนี้อยู่ที่ 1,850 วัตต์นะครับ 8 โอห์มอยู่ที่ 1,850 วัตต์นะครับส่วน 4 โอห์มนะครับผมอยู่ที่ 3,000 วัตต์นะครับ 4 โอห์มอยู่ที่ 3,000 วัตต์นะครับส่วน 2 โอห์มก็โหลดได้ถึง 3,800 วัตต์นะครับ 2 โอห์มโหลดได้ถึง 3,800 วัตต์นะครับตัวนี้ซึ่งถือว่าเป็นสินค้าที่ มือแรกนะครับขาดตลาดนะครับแล้วก็มือสองนี่หายากมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่มองหา Power Amp ไซส์เล็กนะครับผมกำลังวัตต์ที่สูงนะครับเรื่องน้ำเสียงนะครับคุณภาพจากบริษัท DTK นะครับไม่ต้องห่วงนะครับผมถือว่ามาตรฐานแน่นอนนะครับตัวนี้สามารถขับเบสก็ได้นะครับหรือว่าขับกลางแหลมก็ได้นะครับเบสได้ถึง18 นิ้วนะครับช่องละ 2-3 ดอกนะครับได้แบบสบายๆนะครับผม รองรับตั้งแต่งานเล็กๆนะครับจนถึงงาน ระดับใหญ่ๆนะครับระดับสากลได้สบายๆนะครับ สำหรับบริษัท DTK นะครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งบริษัทนะครับที่ผลิตและจำหน่ายนะครับอุปกรณ์เกี่ยวกับเครื่องเสียงกลางแจ้ง นะครับทุกรูปทุกแบบนะครับผมโดยเฉพาะนะครับในเรื่องราวของ Power Amp นะครับบริษัทนี้จะขึ้นชื่อมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นDTK TD13 8004 นะครับผมพวกนี้นะครับล้วนแล้วแต่ติดตลาดกันทั้งนั้นนะครับคนใช้กันเยอะมากนะครับ เล่นดนตรีสดนะครับก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นอิเล็กโทรนคาราโอเกะนะครับตัวนี้นะครับรองรับได้หมดเลยนะครับสินค้าตัวนี้นะครับผมมีกล่องครบนะครับมีกล่องครบนะครับเพิ่งซื้อได้ไม่ถึงปี นะครับมีกล่องครบแล้วก็ อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับถือว่าอยู่ในสภาพเกือบเต็ม 100% นะครับเดี๋ยวผมพาชมนะครับ นะครับผมนี่คือนะครับหน้าตาของ TDK นะครับผม DX18 นะครับ ดูสติกเกอร์นะครับจากบริษัทนะครับตัวนี้นะครับยังไม่เคยแกะนะครับผมเดิมๆนะครับผมสภาพสวยมากนะครับสภาพสวยมากเลย เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวถอดกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ นะครับ ข้างหลังก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับรุ่นTDK DX18 นะครับผมพัดลมระบายอากาศนะครับผมซ้ายขวานะครับฝั่งละ2ตัวนะครับส่วนเรื่องของแจ็คสายสัญญาณนะครับผมยังคงเป็นแจ็คที่มาตรฐานนะครับก็ยังคงเป็นแจ็ค XLR เหมือนเดิมนะครับส่วนของเรื่องสายสัญญาณลำโพงนะครับตัวนี้ก็จะมีมาให้แค่เป็นแบบ Speakon เท่านั้นนะครับใครที่กำลังมองหา Power Amp เสียงดีนะครับมาตรฐานนะครับแต่ราคาก็อาจจะสูงหน่อย นะครับผมตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Power Amp จากบริษัทTDK นะครับผมตัวนี้ผมขายอยู่ที่ราคา 15,500 บาทรวมจัดส่งนะครับ 15,500 บาทรวมจัดส่งนะครับใครที่สนจิตสนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับที่เบอร์โทรนะครับหรือว่า add ไลน์นะครับเบอร์เดียวกันนะครับ063-056-4876 นะครับผมสามารถนำสินค้ามาแลกเปลี่ยนตี turn ได้นะครับข้างในตัวนี้ผมจะไม่ได้แกะให้ชมนะครับเพราะว่าสติกเกอร์จากบริษัทตัวนี้ยังไม่เคยแกะเลยนะครับใครได้ไปถือว่าคุ้มมากนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนะครับทดสอบ เสียงให้ท่านผู้ฟังนะครับได้รับชมเพื่อเป็นการตัดสินใจกันแล้วกันเนาะนะครับ นะครับผมโอเคนะครับผมเลือก sound เสร็จนะครับเปิดเลย นะครับ สวิตช์จะอยู่ด้าน ขวามือนะครับหันหน้าเข้าเครื่องนะครับตัวนี้จะอยู่ขวามือนะครับเปิดเลย ปั๊บนะครับ เปิดขึ้นมาจังหวะแรกนะครับผมเหมือนพัดลมนะครับจะดังแรงนิดนึงนะครับแต่สักพักหนึ่งนะครับก็จะเงียบลงนะครับช่องนี้เป็นนะครับผมกลางแหลมนะครับ15นิ้วนะครับผม PS 15คงหล่อ1ดอกนะครับช่องนี้เป็น sub bass นะครับผม18นิ้วBV นะครับ1ดอกนะครับ หน้าตาสวยงามนะครับผมไฟสีเขียวนะครับ โอเคนะครับผมถือว่าปกติดีนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผมรู้สึกว่า volume ก็นะครับอยู่ในสภาพที่เกือบเต็ม 100% นะครับเพราะว่าเครื่องนี้นะครับลูกค้าซื้อมานะครับยังไม่ได้ออกงานนะครับผมติดเรื่องของสถานการณ์โควิดนะครับแล้วก็ได้ขายออกมานะครับใครที่สนจิตสนใจก็อย่าลืมละกันนะครับผม 063-0564876 นะครับเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง นะครับ18 นิ้วนะครับข้างละ 2-3 ดอกนะครับได้สบายๆนะครับแต่ถ้า4ต้อง ถ้าเป็นวัตต์ที่ถ้าเป็นดอกที่กำลังวัตต์ไม่สูงนะครับสามารถเล่นได้นะครับผมถ้าเป็นกลางแหลมก็12 นิ้วข้างละ3ดอกถึง4ดอกนะครับได้สบายๆนะครับผมสำหรับใครที่นะครับเคยได้ยินนะครับคงจะรู้ถึงนะครับมาตรฐานของเรื่องน้ำเสียงของTDK นะครับผมทุกรุ่นนะครับแทบจะทุกรุ่นก็ถือว่า ตีตลาดได้แตกพอสมควรนะครับอันนี้ครับผมใครที่สนใจนะครับผมฝากไว้หน่อยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเป็นในเรื่องราวของ Power Amp มือ 2 อีกเช่นเคยนะครับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นได้นะครับมีบริการเก็บปลายทางนะครับ 15,500 บาทเท่านั้นนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ร่วม ชมคลิปวิดีโอนะครับผมฝากกดติดตามฝากกด Subscribe นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของพวกเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ